สิกขาบทวิภังค์ 172 คำว่าอหนึ่งใด คือผู้ใด ผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอหนึ่ง ใด คำว่าภิกษุมีอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาค ทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ คำว่าจงใจได้แก่รู้อยู่รู้ดีอยู่จงใจตั้งใจล่วงละเมิด ที่ชื่อว่ากายมนุษย์ได้แก่จิตดวงแรกเกิดคือวิญญาณดวงแรกปรากฏขึ้นในครรภ์มารดา จนถึงเวลาตายอัตภาพในระหว่างนี้ชื่อว่ากายมนุษย์ คำว่าพรากจากชีวิตได้แก่ตัดทำลายชีวิตตินทรีย์ตัดความสืบต่อ คำว่าแสวงหาสัตราอันจะพรากกายมนุษย์นั้นได้แก่ แสวงหาดาบหอกฉมวกเหลาค้อนหินมีดยาพิษหรือเชือก คำว่า กล่าวพรรณนาคุณความตายได้แก่ แสดงโทษในความมีชีวิตอยู่ พรรณนาคุณความตาย คำว่าชักชวนเพื่อให้ตายคือ ชักชวนให้นำมีดมาให้กินยาพิษหรือให้เอาเชือกผูกคอตาย คำว่าท่านผู้เจริญเป็นคำร้องเรียก คำว่า จะมีชีวิตอย่างลำบากยากเข็ญนี้ไปทำไมท่านตายเสียดีกว่า นั้นมีอธิบายว่า ชีวิตที่ชื่อว่ายากแค้นคือเทียบชีวิตของคนมั่งคั่ง ชีวิตของคนขัดสนก็ชื่อว่า ยากแค้น เทียบชีวิตของคนมีทรัพย์ ชีวิตของคนไม่มีทรัพย์ก็ชื่อว่ายากแค้น เทียบชีวิตของพวกเทวดา ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายก็ชื่อว่ายากแค้น ที่ชื่อว่าชีวิตลำบากได้แก่ชีวิตคนมือขาดเท้าขาดทั้งมือและเท้าขาดหูแหว่งจมูกวิ่นทั้งหูแหว่งและจมูกวิ่นมีชีวิตอยู่อย่างยากเข็ญเช่นนี้ไปทำไม ตายเสียดีกว่าอยู่ คำว่ามีจิตใจอย่างนี้ได้แก่จิตคือใจใจคือจิต คำว่ามีดำริในใจอย่างนี้คือมีความมั่นหมายจะให้ตาย มีเจตจำนงจะให้ตายมีความประสงค์จะให้ตาย คำว่าโดยประการต่างๆคือ โดยอาการสูงต่ำ คำว่ากล่าวพรรณนาคุณความตายได้แก่แสดงโทษของชีวิตพรรณนาคุณความตายว่าหลังจากตายแล้วท่านจักไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ จักเอิบอิ่มพรั่งพร้อมด้วยกามคุณห้าอันเป็นทิพย์ในที่นั้น คำว่าชักชวนเพื่อความตายคือชักชวนให้นำมีดมาให้กินยาพิษให้ใช้เชือกผูกคอตาย ให้โดดลงบ่อลงเหวหรือที่ผาชัน คำว่าแม้ภิกษุนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสเทียบเคียงกับภิกษุสองรูปแรก คำว่า เป็นปาราชิกอธิบายว่า ภิกษุผู้จงใจพรากกายมนุษย์เสียจากชีวิตย่อมไม่เป็นสมณะไม่เป็นเชื้อสายสักยบุตรเปรียบเหมือนแผ่นศิลาหนาแตกออกเป็นสองเสียง จะประสานให้สนิทเป็นเนื้อเดียวกันอีกไม่ได้ดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัส ว่าเป็นปาราชิก คำว่าหาสังวาสมิได้อธิบายว่าที่ชื่อว่าสังวาสได้แก่กรรมที่ทำร่วมกันอุเทศที่สวดร่วมกันความมีสิกขาเสมอกัน นี้ชื่อว่าสังวาสสังวาสนั้นไม่มีกับภิกษุรูปนั้นด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าหาสังวาสมิได้